สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบอีกแล้วนะคะกับครูพี่โอบนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป สอง นั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องรู้จักดินในท้องถิ่นในหน่วยที่มีชื่อว่าเรียนรู้เรื่องดินนั่นเองค่ะถ้าอยากรู้เนื้อหามีอะไรบ้างนักเรียนไปดูเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องรู้ความหมายของดินนั่นเองค่ะดินหมายถึงวัตถุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการสลายตัวทางกายภาพและทางเคมีของหินและแร่รวมกับสารอินทรีย์ที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ซึ่งดินนะคะจะมีลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันไป ในตามสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศหรือวัตถุต้นกำเนิดสิ่งมีชีวิตและระยะเวลา การสร้างตัวของดินนั่นเองค่ะต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับกระบวนการเกิดดินนะคะเราจะมาดูว่าดินเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะมาดูกันเลยค่ะดินนะคะดินจะเกิดจากการผุพังของหินและแร่นะคะจะมีปัจจัยก็คือแสงแดดลมหรือว่าฝนนะคะที่จะทำให้หินและก็แร่เนี่ยผุพังแล้วก็สลายตัวนะคะซึ่งจะเรียกว่าอนินทรีย์วัตถุหรือว่าวัตถุต้นกำเนิดนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะซากพืชซากสัตว์จะเกิดการเน่าเปื่อยแล้วก็ย่อยสลายโดยจุลินทรีย์นะคะ ก็จะเรียกว่าอินทรีย์วัตถุหรือว่าฮิวมัสนั่นเองค่ะจากนั้นวัตถุต้นกำเนิดมาคลุกเคล้ากับ ฮิวมัสนะคะอย่างช้าๆในระยะเวลาหนึ่งนะคะก็จะกลายเป็นดินนะคะนอกจากนี้นะคะในดินนะคะจะมีน้ำแล้วก็อากาศแทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับกระบวนการเกิดดินนะคะเราจะมาดูว่าดินเนี่ยส่วนประกอบของดินนะคะดินจะประกอบไปด้วยสี่ส่วนหลักๆนะคะจะเป็นอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินทรีย์วัตถุหรือว่าซากพืชซากสัตว์นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อนินทรีย์วัตถุหรือว่าแร่ธาตุต่างๆนี่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของดินนะคะอย่างแรกที่เราจะพูดถึงก็คืออนินทรีย์วัตถุนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอนินทรีย์วัตถุนะคะจะเกิดจากการสลายตัวแล้วก็ผุพังของหินแล้วก็แร่ต่างๆนะคะโดยจะเป็นแหล่งธาตุอาหารของพืชแล้วก็จะเป็นส่วนที่เกิดเป็นเนื้อดินนะคะซึ่งจะทำให้รากเนี่ยยึดเกาะได้นั่นเองค่ะส่วนที่สองนะคะก็คืออนินทรีย์วัตถุนะคะจะมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจะเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยนะคะหรือเรียกว่าฮิวมัสนั่นเองค่ะโดยเป็นแหล่งธาตุอาหารของพืชแล้วก็ช่วยให้ดินนะคะอุ้มน้ำได้ดีแล้วก็มีความร่วนซุยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำ น้ำจะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำจะมาจากน้ำฝนที่ตกลงบนผิวดิน หรือว่ามาจากใต้ดินซึมขึ้นมานั่นเองค่ะ น้ำนะคะจะอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ เพื่อให้พืชนะคะดูดน้ำที่มีแร่ธาตุอาหารเนี่ยที่ละลายอยู่ เพื่อให้ดินนะคะมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความอ่อนนุ่มง่ายนะคะ ง่ายต่อการชอนชัยของรากพืชนั่นเองค่ะส่วนต่อไปก็จะเป็นอากาศค่ะ จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอากาศนะคะจะแทรกตามช่องว่างระหว่างเม็ดดินเหมือนกันค่ะ ซึ่งในส่วนที่ไม่มีน้ำนะคะ หรือที่เรียกว่าความพุนของดินนั่นเองค่ะ เพื่อจะทำให้รากนะคะชอนชัยลงในดิน แล้วก็หาแร่ธาตุ แล้วก็น้ำใต้ดินได้ง่ายนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูมีการทดลองให้นักเรียนร่วมกันทำนะคะ จะเป็นการทดลองเกี่ยวกับส่วนประกอบของดินนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือระบุส่วนประกอบของดินได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่างนะคะ ก็จะมีตัวอย่างดิน อันที่สองก็คือกระดาษหนึ่งแผ่น อันที่สามก็คือไม้เขี่ยนะคะอันที่สี่ก็คือถุงพลาสติกหนึ่งใบ อันที่ห้าก็คือหนังยางหนึ่งเส้นนะคะ ซึ่งในการทดลองนี้นะคะ ครูจะคาดคะเนคำตอบก็คือ ดินจะประกอบไปด้วยหินแร่แล้วก็น้ำแล้วก็อากาศ และซากพืชซากสัตว์นั่นเองค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทดลองนะคะ ให้นักเรียนนำตัวอย่างดินโดยให้นักเรียนหาจากบริเวณบ้านนะคะ จากนั้นนักเรียนนำตัวอย่างดินที่ได้เนี่ยนักเรียนเอาไปเทลงในกระดาษนะคะ จากนั้นให้นักเรียนใช้ไม้นะคะ ไม้อะไรก็ได้นะคะ เขี่ยให้ดินนะคะ แผ่กระจายทั่วบริเวณของกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ อันที่สองก็คือให้นักเรียนสังเกตสีของดิน ขนาดของเม็ดดิน แล้วก็สิ่งที่ปนอยู่ภายในดินนะคะ จากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในตาราง อันที่สามก็คือให้นักเรียนตักดินนะคะ ใส่ในถุงค่ะ จากนั้นให้นักเรียนมัดถุงให้แน่น แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เอาตัวอย่างดินที่อยู่ในถุงนะคะ ไปวางไว้กลางแดด ตั้งไว้ประมาณ สิบ นาที จากนั้นเมื่อครบ สิบ นาทีให้นักเรียนมาสังเกตภายในถุงนะคะ แล้วบันทึกผลลงในตารางนะคะ อันที่สี่ก็คือให้นักเรียนสรุปผลการทดลองทั้งหมดค่ะ
นำตัวอย่างของดินที่ได้จากการขุดมาเทลงในกระดาษ จากนั้นใช้ไม้เขี่ยในส่วนของดินให้แผ่ทั่วกระดาษ เอ สี่ และสังเกตสีของดิน สิ่งที่ปนเปื้อนกับดิน เมล็ดดิน เนื้อดิน จากนั้นบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผล ต่อไปให้นักเรียนนำตัวอย่างดินเทลงในถุงพลาสติก ในปริมาณที่พอเหมาะ หลังจากนั้นใช้ยางรัดมัดปากถุงให้แน่น และนำไปตากแดดเป็นเวลา สิบ นาที เมื่อครบ สิบ นาทีแล้ว ไปดูตัวอย่างดินที่เราตั้งไว้กลางแดด ให้นักเรียนสังเกตบริเวณภายในถุง จากนั้นบันทึกผลการทดลองลงในตาราง
เป็นยังไงบ้างคะ ดูคลิปวิดีโอการทดลองของคุณครู จากนั้นเมื่อครูได้ผลของทั้งหมดนะคะ ครูก็มาบันทึกผลลงในตารางบันทึกผล ก็คืออันแรกก็คือสีของดินนะคะ เมื่อกี้ครูได้นำตัวอย่างดินของที่มีสีดินก็คือสีดำเข้มใช่ไหมคะ ส่วนที่สองก็คือขนาดของเม็ดดิน เม็ดดินนะคะจะมีลักษณะของเม็ดเล็กแล้วก็เม็ดใหญ่นะคะปะปนกันไป ส่วนสิ่งที่อันที่สามก็คือสิ่งที่ปนอยู่ภายในดินนะคะ ซึ่งในตัวอย่างของครูเนี่ยจะมีเศษใบไม้ เศษรากพืช แล้วก็ซากมดหรือว่าแมลงเนี่ยที่ตายแล้ว แล้วก็มีหินเม็ดเล็กๆนั่นเองค่ะ ส่วนอันที่สี่ก็คือเมื่อคุณครูได้นำตัวอย่างดินนะคะที่อยู่ในถุงเอาไว้กลางแดดเพื่อผ่านเวลาสิบนาทีครูก็มาดูนะคะ จะเห็นได้ว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ด้านในของถุงนะคะ ซึ่งจากการทดลองของคุณครูนะคะ จะพบว่าในดินนะคะที่นำมาสังเกตเนี่ยจะประกอบไปด้วยซากพืช ซากสัตว์ เศษหิน เม็ดเล็กๆ แล้วก็เม็ดใหญ่ปะปนนะคะ แล้วก็มีน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนได้เห็นการทดลองที่คุณครูทำแล้ว ครูก็อยากให้นักเรียน ลองศึกษาดินที่อยู่ภายในบริเวณบ้านของนักเรียนนะคะ ว่าจะพบเจออะไรบ้าง โดยคุณครูนะคะ จะให้นักเรียนทำการทดลองส่วนประกอบของดิน โดยให้นักเรียนนะคะนำดินแถวบ้านของนักเรียนนะคะทำการทดลอง จากนั้นให้บันทึกผลการทดลองลงในตาราง จากนั้นให้นักเรียนสรุปผลการทดลองลงในสมุดแล้วอย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปนักเรียนระหว่างทำการทดลอง แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจนะคะ ส่วนตัวอย่างของแบบฟอร์มตารางบันทึกผลครูจะแนบไว้นะคะ นักเรียนทำตามนี้แล้วก็สรุปได้เลยค่ะ อย่าลืมส่งกันนะคะ